มีคนบอกเออพี่ป๋องอ่ะเฮียเวนเกอร์แม่งเก่งแม่งอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาทำทีมมาแต่บอกเฮ้ยเชื่อกูกูคือแฟนอาร์เซนอลตัวจริงกูคือแฟนอาร์เซนอลสุดตัวกูเชียร์อาร์เซนอลตั้งแต่ป
เออเขาทำทีมมานะ
สี่ แล้วกูไม่สามารถเปลี่ยนทีมเชียร์ได้นะเพราะว่าความเป็นจริงคือความเป็นจริงก่อนว่าเวนเกอร์มันทำทีมตกลงมาจริงๆไม่ได้ใส่เบอร์สิบด้วยเบล คือเดี๋ยวการที่มึงจะให้ใครสักคนมึงต้องแบบ ไม่รู้ว่ากูว่ามันน่าจะมันไม่ใช่การลาสอะกูรู้สึกหลังๆมันนักเตะมันดูแบบมันดูแบบแพ้แล้วมึงก็นั่งไปกับพื้นไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อว่าเขาจะพาอาร์เซนอลเรือลำนี้ ไปถึงฝั่ง
อะไรทำให้พ่อป๋องไปชื่นไปชอบไปชมไปเชียร์
โอ้ถ้า
ปืนใหญ่กระบอกนี้ครับผม
โอ้ถ้าย้อนกลับไม่ได้อยากเปลี่ยนทีมเชียร์จังเลย
เอาเฮ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองโคตรเป้ง XI ครับผมอ่าวันนี้ครับกลับมาอีกแล้วทุกๆวันพุธนะครับ เวลานี้แม่งไม่ flexible เลย เพราะว่าสามารถขยับได้ตลอดเวลา แล้วแต่อารมณ์พนะท่านเบลขอบสนามเขานะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ กระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมนะครับ ของคอนเทนต์เกมเองโคตรเป้ง XI ในตอนของ Where Are They Now สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเชลซีนะครับนัดที่พวกเขาคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้สำเร็จก็ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดี จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งครับอยากจะฝากหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากที่พูดถึงการอยากให้เรามีภาพเคลื่อนไหวนะครับอยากให้เรามีคลิปวิดีโอนู่นนี่นั่น ขอบอกตรงนี้เลยนะครับเราเองก็อยากทำครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ล่าสุดของเพจเราเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพเข้ามา เราไม่สามารถใช้ภาพที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นำมาประกอบในคลิปได้หนึ่งเลยครับมันอาจจะทำให้เพจนั้นบินแล้วก็ปลิวหายไปสองครับมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะฝากแฟนๆไว้ว่าเราก็อยากทำครับไม่ใช่ไม่อยากทำแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆครับจะพยายามหาภาพที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์มาใช้แล้วกันนะครับก็ยังไงก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับเป็นการครบรอบ สิบห้า ปีของการคว้าแชมป์แบบมหัศจรรย์นะฮะใช้คำนี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลของลิเวอร์พูลนั่นเองครับวันนี้ครับเกมเองโคตรเป้ XI ครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาหาคำตอบกันว่า สิบห้า ปีผ่านมาแล้วครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดนั้นตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้างเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นไปชมกันเลยครับกับ Where Are They Now ครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลยุคคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปี สองพันห้า ครับเริ่มกันที่ผู้เล่นคนแรกครับแน่นอนครับผู้เล่นคนนี้เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่แฟนลิเวอร์พูลจำขึ้นใจแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือฮีโร่ของพวกเขาอีกหนึ่งคนครับเจซี่ดูเด็กนั่นเองครับต้องบอกว่าดูเด็กเนี่ยกลายเป็น ฮีโร่เลยนะครับ เพราะว่าเขาทั้งเซฟจุดโทษแล้วก็เซฟลูกยิงหวาดเสียวหลายต่อหลายครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าณตอนนี้ดูเด็กเป็นยังไง ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ในเกมนั้นเนี่ยเจซี่ดูเด็กเนี่ยเสียถึง สาม ประตูตั้งแต่ครึ่งแรก แต่ว่าสุดท้ายครับพี่แกก็แก้ตัวได้สำเร็จจากการโชว์เซฟสำคัญสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งของอังเดรเชฟเชนโกครับรวมถึง สอง จุดโทษสำคัญช่วงชี้ชะตาแชมป์ก่อนส่งให้ทีมเนี่ยกลายเป็นแชมป์ยุโรป ห้า สมัยครับก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับเพราะว่าดูเด็กเนี่ยเสียมือหนึ่งให้กับเปเป้เรน่านั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องจำใจครับเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันเจ็ด ครับแต่ว่าต้องบอกตรงครับดูเด็กพอไปอยู่ที่เรอัลมาดริดตอนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นได้เพียงแค่อะไหล่ของอีเคคาซิยาสเท่านั้นเอง ปีหนึ่งเนี่ยนะครับดูเด็กจะลงสนามให้กับเรอัลมาดริดเต็มที่ครับไม่ถึง ห้า นัดครับสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจแขวนถุงมืออำลาวงการในปี สองพันสิบเอ็ด ครับเจซี่ดูเด็กครับก็กลายเป็นทูตให้กับสมาคมฟุตบอลโปแลนด์รวมถึงเป็นทูตให้กับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็มีบางครั้งที่พี่แกจะแวะเวียนไปเป็นสายซิ่งครับไปวุ่นวายกับวงการรถแข่งบ้างก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เจซี่ดูเด็กอดีตนายทวารฮีโร่ของลิเวอร์พูลเนี่ยทำนะครับก็ตอนนี้เป็นทูตตอนนี้ถ้าใครคิดถึงสำหรับดูเด็กเนี่ยนะครับผมว่าสามารถเจอได้ตามหน้าสื่อเพราะแกออกสื่อบ่อยเป็นทูตที่นั่นเป็นทูตที่นี่ของทั้งโปแลนด์ของทั้งลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับแกก็เคยออกมาคอมเมนต์หลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นในสนามของน้องๆรวมถึงพูดถึงเพื่อนร่วมทีมต่างๆอะไรแบบนี้นะครับไปกันที่แผง back four กันบ้างดีกว่าครับคนแรกเลยครับวิงแบ็คขวาสตีฟฟิตแนนครับเออหลังจากคว้าแชมป์ได้สำเร็จเนี่ยนะครับฟิตแนนก็ต้องบอกว่าเส้นทางของเขาครับในปี สองพันสิบ ครับเขาก็แขวนสตั๊ดไปนะครับแล้วก็จริงๆหลังจากที่เขา retire ไปเนี่ยมันแทบไม่ได้เห็นหน้าหรือว่าเห็นชื่อของสตีฟฟิตแนนปรากฏบนหน้าจอหรือว่าหน้าสื่อต่างๆเลยหลายคนก็สงสัยครับว่าไอ้นี่หายไปไหนวะเพราะว่าฟินแนนเนี่ยนะครับเป็นคนที่เขาไม่เล่นโซเชียลแล้วพอไม่เล่นโซเชียลใช่ไหมปรากฏว่ามันก็มีแคมเปญแคมเปญหนึ่งพอรู้สึกว่าฟินแนนแม่งหายสาบสูญไปไหนวะทุกคนครับมันก็เลยใช้โซเชียลเนี่ยฮะกำหนดแคมเปญนี้ขึ้นมาครับแคมเปญมีชื่อว่า Find Steve Finnan นะครับโดยใส่แฮชแท็กขึ้นมาใน Twitter ซึ่งก็หาหากันไปหากันไปหากันไปสุดท้ายครับก็มาทราบว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับสตีฟฟินแนนเนี่ยอาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ส่วนชีวิตค้าแข้งหลังจาก check out ออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับฟินแนนก็ไปเอสปันยอลไปพอร์ตสมัตแล้วก็ด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่รุมเร้ามันก็เลยทำให้พี่แกเนี่ยแขวนสตั๊ดไปในปี สองพันสิบ ตอนนี้ก็กลายเป็นนักลงทุนแล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่กรุงลอนดอนนั่นเองครับใครอยากเจอฟินแนนนะครับไม่มีในโซเชียลฮะคุณต้องไปเดินกรุงลอนดอนคุณถึงเจอครับจากวิงแบ็คขวาครับไปที่เซนเตอร์แบ็กบ้างครับเจมี่คาราเกอร์ครับคนนี้ไม่ต้องบอกหรอกมั้งว่าอยู่ไหนเจอบ่อยๆปัจจุบันเรายังคงเห็นหน้าเจมี่คาราเกอร์อยู่เสมอนะครับเพราะว่าพี่แกเป็นกูรูแล้วก็นักวิจารณ์ให้กับช่อง Sky Sport นะครับโดยมีคู่หูเป็น buddy ที่เรียกว่าเป็นคู่หูคู่กัดแล้วกันฮะอย่างแกรี่เนวิลนะครับอยู่ข้างๆตัวตลอดเวลาครับส่วนเส้นทางการค้าแข่งของเจมี่คาราเกอร์นะครับก็จัดว่าเป็นนักเตะคนที่ได้ชื่อว่าเป็น one man club ครับเพราะว่าที่การลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก จนถึงปี สองพันสิบสาม ลงเล่นตลอดอาชีพให้กับลิเวอร์พูล สิบเจ็ด ซีซั่นก่อนที่จะแขวนสตั๊ดไปในปี สองพันสิบสาม ครับก็ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นัดยิงได้ ห้า ประตู อันนี้ยังไม่นับเรื่องยิงเข้าประตูตัวเองนะฮะ ผมถือว่าถ้าทีมชุดนี้ผมผมคิดว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เราคงไม่ได้แบบคิดถึงมากครับเพราะว่าเจอหน้าแกบ่อยเหลือเกินนะฮะอ่านข่าวกีฬายังไงก็ต้องเจอครับเจมี่คาร์ราเกอร์ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งข้อพิสูจน์ว่านักฟุตบอลครับแม้ว่าจะอยู่ต่างทีมกันครับสุดท้ายเนี่ยเขาเลิกเล่นนะครับไอความเป็นอริเนี่ยมันเอามาจิกมากัดกันเนี่ยมันก็แอบแฝงไปด้วยมิตรภาพครับระหว่างแกรี่เนวิลและเจมี่คาร์ราเกอร์นั่นเองครับเซนเตอร์ฮาล์ฟอีกคนหนึ่งที่ผมเองโคตรคิดถึงเลยครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตามหาเซนเตอร์ฮาล์ฟแบบนี้มานานแล้วนี่คืออีกหนึ่งคนครับที่เป็นกองหลังลิเวอร์พูลที่เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมคล้ายๆกับเฟจิลฟานไดผมว่าในยุคนั้นเนี่ยหลายคนยกให้เขาเป็นกองหลังในดวงใจสำหรับทีมลิเวอร์พูลนะครับซามี่ฮูเปียนั่นเองครับฮูเปียหรือว่าเฮียปูเนี่ยนะครับก็หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยประกาศเลิกเล่นนะครับหันหลังเดินสายไปเป็นกุนซือซึ่งฮูเปียเนี่ยก็แขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเอ็ด ใช่ไหมแล้วเขาก็ได้งานทันทีครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับทีมชาติฟินแลนด์นั่นเองครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่ระยะสั้นๆนะครับเพราะว่าคุมได้เพียงแค่ปีเดียวเขาก็ได้งานใหญ่เลยนั่นคือการเป็นกุนซือใหญ่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับทีมสุดท้ายในอาชีพค้าแข้งของตัวเขาเองคือเขาแขวนสตั๊ดที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าผลงานเจ้าตัวไม่ได้ดีเลิศเลออะไรครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยอยู่กับเลเวอร์คูเซนสามปีก็ตกงานในปี สองพันสิบสี่ ครับฮูเปียก็เลยได้โอกาสนะฮะในการเดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษอีกครั้งแล้วก็ได้รับงานคุมทีมเล็กๆอย่างไบรตันแต่ก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียวครับซึ่งก็ทำให้ตอนนี้ซามี่ฮูเปียแกตัดสินใจยื่นซองขาวลาออกครับเพื่อเป็นการรับผิดชอบผลงานที่ไม่สู้ดีนักจากนั้นครับเขาก็มีโอกาสไปคุมทีมต่อครับเป็นทางด้านของซูริกในสวิตเซอร์แลนด์แต่ก็อยู่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นครับปัจจุบันนะครับฮูเปียตอนนี้นะครับรับตำแหน่งเป็นทูต ambassador ให้กับลิเวอร์พูลมีหน้าที่เดินสายสร้างสัมพันธไมตรีในทวีปเอเชียเพราะฉะนั้นคนในทวีปเอเชียจะเห็นซามี่ฮูเปียซะส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นทูตที่ถูกวางปักหลักไว้เลยว่าโอเคถ้าไปเอเชียฮูเปียต้องไปนะครับก็กลับมาทำงานกับลิเวอร์พูลโดยเป็นทูตเป็น ambassador ให้กับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแต่ว่าเชื่อว่าฮูเปียเองก็ยังคิดถึงงานคุมทีมครับเขาอาจจะกลับไปรับงานคุมทีมไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่าอย่าเพิ่งมาตอนนี้แล้วกันนะฮะให้เจนคล็อปคุมลิเวอร์พูลไปก่อนหรือว่าอาจจะมาเป็นแบบเป็นผู้ช่วยของสตีเวนเจอราร์ดในอนาคตอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับแบ็กซ้ายครับอีกหนึ่งตำแหน่งที่โอ้โหปวดหัวมากเลยถ้าใครได้ดูเกมในวันนั้นนะครับในปี สองพันห้า ชิมี่ตาโอเร่ครับตาโอเร่ในวันนั้นเนี่ยผมพูดเลยนะมันเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลเลยครับเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกนี่รั่วเป็นบ่อน้ำมันเป็นเขื่อนแตกเลยแต่สุดท้ายครับชิมี่ตาโอเร่ก็สามารถตั้งสติแล้วก็กลับมาเล่นได้ดีในครึ่งเวลาหลังครับเส้นทางของชิมี่ตาโอเร่เนี่ยนะครับกับลิเวอร์พูลเนี่ยยุติลงหลังจาก หนึ่ง ปีที่เขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมได้ คือในปี สองพันหก ครับ สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยนะครับเก็บข้าวเก็บของออกจากแอนฟิลด์ย้ายไปร่วมกับอีกหลายทีมตลอดอาชีพการค้าแข้งครับ ไม่ว่าจะเป็นชาลตันแอตแลนติกครับพอร์ตสมัตครับแรนส์ครับเบอร์มิงแฮมซิตี้โมนาโกโอลิมปิกมาร์เซยและก็ซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับก่อนที่จะ retire ไปในที่สุด แต่ว่าปัจจุบันครับชิมี่ตาโอเร่เนี่ยนะครับตอนนี้ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกากับสังกัดซีแอตเทิลนี่แหละตอนนี้เขารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของไบรอัน สเมเซอร์ครับซึ่งก็ทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงตอนนี้ เรียกว่า เก็บประสบการณ์ครับเพื่อรอวันที่จะกลายเป็นสุดยอดโค้ชอีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลครับสงสัยจะติดใจประเทศสหรัฐอเมริกาครับสำหรับชิมิตาโอเร่มากันที่กองกลางครับคนนี้ทำให้ผมหลงรักลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับแล้วแมตช์นี้เองก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ผมชื่นชมมากๆครับชาบี้อลองโซนั่นเองครับชาบี้อลองโซเนี่ยนะครับเป็นผู้ต่อลมหายใจให้กับลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนั้นเลยครับเพราะว่าเขาซัดจุดโทษตีเสมอในนาทีที่ หกสิบ นะครับตอนนั้นเนี่ยอลองโซเนี่ยครับเป็นคนยิงจุดโทษตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามซึ่งตอนแรกยิงไม่เข้าด้วยนะฮะสุดท้ายยิงเข้าครับมาซ้ำเข้าเกือบใจหายใจคว่ำเหมือนกันแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้เล่นต่อเวลาหลังจากนั้นแล้วก็สุดท้ายก็ไปชนะจุดโทษได้สำเร็จครับสำหรับชาบี้อลองโซเนี่ยนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่ได้ฉายาว่าเป็นคุณชายนะครับเพราะว่ามาดเขาเนี่ยดูเหมือนคุณชายมากๆคือต้องใช้คำว่าเขาจัดว่าเป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยครับแต่ว่าในปี สองพันเก้า สุดท้ายอลองโซย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดในบ้านเกิดที่สเปนครับซึ่งนั่นทำให้แฟนๆเดอะค็อปหลายคนนะครับใจสลายไปตามๆกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยณเวลานั้นนะครับผมบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้ราฟาเอลเบเนเตสครับต้องตกงานครับเพราะว่าเขาเลือกที่จะขายชาบี้อลองโซออกไปนี่เองไปมองเห็นอาร์เบโตอาควิไลนี่ไปมองเห็นแกเรตแบร์รี่เล่นได้ดีกว่าอาลองโซจริงๆอลองโซเนี่ยมีใจกับลิเวอร์พูลมากแล้วแฟนลิเวอร์พูลรักเขามากนะครับแต่ว่าราฟาเองเนี่ยมองว่าคนนั้นคนนี้ดีกว่านะครับซึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นการตัดสินใจพลาดครั้งใหญ่ของราฟาเอลเบเนเตสแต่ว่ามันก็คือวิถีฟุตบอลครับสุดท้ายพออลองโซย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดซึ่งก็เป็นที่ที่ทำให้เขาเนี่ยได้ลงเล่นเคียงข้างซูเปอร์สตาร์หลายคนแล้วก็ช่วยกันทำผลงานกวาดผลงานเยอะแยะมากมายจนถึงตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลยังหากองกลางแบบชาบี้อลองโซไม่ได้เลยครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับอลองโซ retire ไปแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด ครับล่าสุดเนี่ยนะครับในปี สองพันสิบแปด เนี่ยหลังจากที่ retire เนี่ยนะครับชาบี้อลองโซแกก็เดินหน้านะครับในการสอบแล้วก็ในการศึกษาหลักสูตรของการเป็นโค้ชครับเขากลับมาใช้ชีวิตที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลอีกครั้งครับในฐานะ head coach ของเรอัลมาดริดรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี แล้วก็สามารถทำให้ทีมระดับเยาวชนเป็นแชมป์ได้ด้วย ส่วนตอนนี้ครับอลองโซนะครับรับบทบาทเป็นโค้ชให้กับเรอัลโซเซดัดในชุด B นะครับซึ่งก็เชื่อว่าเร็วๆนี้เนี่ยพี่ท่านจะกลายมาเป็นโค้ชของทีมชุดใหญ่แน่ๆเพราะว่าแววดีซะเหลือเกินครับสำหรับอลองโซกับเรอัลโซเซดัดชุด B ไปกันที่อีกหนึ่งหนุ่มครับหลุยส์กาเซียหลุยส์กาเซียนะครับถึงแม้ว่าจะค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลแค่สามปีครับแต่ว่าหลุยส์กาเซียในวันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของเดอะค็อปเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าลูกง่ายๆไม่ยิงแกยิงแต่ลูกยากๆนะครับซึ่งหลายต่อหลายครั้งที่กาเซียทำประตูได้เนี่ยแม่งยากเสมอนะครับแต่ว่ากาเซียครับอยู่กับลิเวอร์พูลสามปีครับเก็บข้าวเก็บของออกจากแอนฟิลด์ไปในปี สองพันเจ็ด กลับไปที่แอตเลติโกมาดริดก่อนที่จะพเนจรไปทั่วเลยครับไม่ว่าจะเป็นราซิ่งซานตาแดพานาทิไนกอสฮูเอลบลาคลับยูนิเวอร์ซิดัตนาซิอองนาวแล้วก็มีแวะไปอินเดียด้วยนะครับไปอยู่กับต้นสังกัดอย่างแอตเลติโกโกกาตาแล้วก็ปิดท้ายที่ออสเตรเลียกับเซนทรัลโคสมารินอสครับปัจจุบันครับหลุยส์กาเซียทำงานคล้ายๆกับเจมี่คาร์ราเกอร์ครับเป็นผู้บรรยายเกมเป็นกูรูนักวิจารณ์เกมแล้วก็ประจำอยู่กับสำนักข่าว beIN Sport ครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแกก็มีตำแหน่งเป็นทูตให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนาด้วยคือหลุยส์กาเซียเนี่ยได้ให้กับลิเวอร์พูลแป๊บเดียวนะแต่ได้เป็นทูตคือด้วยความที่แกเป็นคน friendly ด้วยความที่แฟนบอลชื่นชอบแกแกมีภาพลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมหลุยส์กาเซียก็เคยมาที่เมืองไทยด้วยนะครับหลายต่อหลายครั้งผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนลิเวอร์พูลหลงรักแล้วก็คิดถึงอยู่เสมออีกหนึ่งคนครับยอนาเน่รีเซ่ครับยอนาเน่รีเซ่เนี่ยนะครับเป็นอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลที่เป็นขวัญใจ ของพ่อยกแม่ยกเลยนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของพวกฟุตบอลสาย heavy ครับเพราะว่ายอนอาเน่ริเซ่เนี่ยจัดว่าเป็นแข้งที่มีเท้าซ้ายทรงพลังมากๆครับเรียกว่าล้มช้างได้ทั้งตัวเลยครับคือแบบว่าแกยิงแรงมากอ่ะคือเชื่อว่านะครับสาวกเดอะค็อปหลายคนคงรู้สึกสะใจไม่น้อยครับเวลาที่เห็นแกใส่สกอร์กับทีมตรงข้ามด้วยการกดแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงเสียบเสาไปเรียบร้อยเลยอะไรประมาณนี้ใช้คำคุณเบลพูดแล้วไม่ค่อยเหมือนคุณเบลเขานะครับวลีนี้มีคนพูดได้คนเดียวในประเทศเบลขอบสนาม <laughs> เอ่อริเซ่เนี่ยนะครับถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ตลอนทัวร์ไปเรื่อยๆครับหลังจากที่ย้ายออกจากเอ่อลิเวอร์พูลไปนะครับก็จะมีในด้านของโรม่าฟูแล่มอาเปโอนิโคเซียแล้วก็มีโยกไปลีกอินเดียด้วยนะครับกับสโมสรอย่างเดลีไดนามอสแล้วก็เชนไนยินรวมไปถึงอาเลซุนแล้วก็รวมถึงโรรอนสองทีมในบ้านเกิดที่นอร์เวย์ครับแต่พอหลังจากแขวนสตั๊ดไปตอนปี สองพันสิบหก ครับริเซ่เนี่ยก็หายไปพักหนึ่งครับสุดท้ายกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการให้กับเบอร์คิคาร่าทีมในมอลตาเมื่อปีที่แล้วแต่จากนั้นไม่กี่เดือนนะครับหลังจากรับบทเป็นผู้อำนวยการกีฬานะครับแกก็ย้ายออกไปอีกครับแกก็คงไม่ค่อยชอบวิธีการทำงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาเท่าไหร่ครับสุดท้ายแกก็ออกมาปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าริเซ่เนี่ยจะผันตัวเองไปเป็นเอเจนต์นักฟุตบอลแล้วนะครับไปเป็นเอเจนต์แทนนะฮะก็มี connection เยอะไปเล่นกับหลายทีมน่าจะเหมาะแล้วครับสำหรับยอร์เนริเซ่คิดถึงเหมือนกันนะจริงๆตั้งแต่ริเซ่หายไปเนี่ยผมว่ากว่าลิเวอร์พูลจะหาแบ็กซ้ายที่ไว้ใจได้เหมือนริเซ่เนี่ยก็นานมากจนมาเจอแอนดี้โรเบอร์สันนี่แหละมาถึงปีกพ่อมดออสเตรเลียคนนี้บ้างครับแฮร์รี่คิเวลครับหลักๆเลยนะครับในการอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลครับเน้นไปที่อยู่โรงพยาบาลนะฮะแต่คือเราเสียดายมากเพราะว่าคิเวลเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งแข้งที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยชอบแล้วก็คาดหวังกับเขาสูงมากแต่สุดท้ายท้ายสุดครับอาการบาดเจ็บเนี่ยเข้ามาเยี่ยมเยียนเขาทุกซีซั่นอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลาห้าฤดูกาลเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนั้นพี่แกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับแต่ว่าแกอยู่ในสนามเพียงแค่ยี่สิบสามนาทีเท่านั้นครับราฟาเอลเบเนเตสบอกปวดขมับไอเวนเอ้ยเจ็บอีกแล้วนะฮะก็เลยต้องเปลี่ยนนะฮะเอาทางด้านของวลาดิเมียร์สมิธเซอร์ลงมาเล่นแทนซึ่งปัจจุบันนี้นะครับแฮร์รี่คิวนะครับก็เดินอยู่ในเส้นทางสายกุนซือครับแต่ว่าพี่แกว่างงานคุมทีมมาตั้งแต่ สองพันสิบแปด ครับหลังจากตกงานจากนอร์ทเคาน์ตี้ทีมจากลีกล่างในอังกฤษส่วนก่อนหน้านั้นก็เคยคุมทีมวัตฟอร์ดเยาวชนสองปีแล้วก็ควอรี่ทาวน์อีกหนึ่งปีครับตอนนี้ยังว่างงานอยู่นะครับสำหรับแฮร์รี่คิวแกหล่อนะฮะสไตล์การเล่นโดดเด่นนะครับวิธีการเลี้ยงแกสุดยอดแต่ว่าเนี่ยแหละครับอาการบาดเจ็บพลากความเก่งกาจไปจากแกแล้วเราจะไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ครับสุดยอดกัปตันไดนาโมครับสตีเวนเจอราร์ดครับนี่เป็นนักเตะที่ใช้คำว่าเป็นตำนานของลิเวอร์พูลโดยแท้จริงนะครับแฟนๆเดอะค็อปคงจะรู้กันดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เดอะค็อปรักมากที่สุดละปัจจุบันเนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่าพี่แกทำอะไรอยู่นี่คือผิดมหันต์แล้วครับถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าแกเป็นผู้จัดการทีมอยู่กับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่แกเข้าไปคุมทีมเนี่ยนะฮะแกก็ยกระดับทีมขึ้นมาได้มากมายก่ายกองโดยเฉพาะเกมรุกที่แบบจัดจ้านยิงประตูได้แบบกระจุยกระจายที่สำคัญเนี่ยนะครับการก้าวขึ้นมาต่อกรกับกลาสโกว์เซลติกได้แบบสมน้ำสมเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกเนี่ยหายไปนานแล้วนะครับแต่ว่ามันน่าเสียดายอย่างหนึ่งครับที่ปีนี้เนี่ยสกอตแลนด์ตัดสินใจตัดจบซีซั่นนี้ไปแล้วก็ยกแชมป์ให้กับทางเซลติกครับส่วนเรื่องอนาคตของสตีเวนเจอราร์ดกับกลาสโกว์เรนเจอร์เนี่ยนะครับก็เจอราร์ดเองเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับเรนเจอร์ออกไปถึงปี สอง พันยี่สิบสี่ ครับแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าหลังครบสัญญาเนี่ยเจอราร์ดอาจจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งในฐานะกุนซือเพราะเจอร์เก้นคล็อปก็จะหมดสัญญาในช่วงเวลาเดียวกันเลยครับซึ่งคล็อปเองก็มีเปรยๆเหมือนกันนะว่าถ้าจะมีใครสักคนที่เข้ามาสานต่องานของเขาเนี่ยเขาเองก็คิดว่าเจอราร์ดก็ดูเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ อีก สี่ ปีคล็อปก็น่าจะอิ่มตัว ถึงตรงนั้นอาจมีความเป็นไปได้ครับอาจมีความเป็นไปได้นะครับก็ไม่รู้ว่าแฟนหงส์คิดยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันครับสำหรับตำแหน่งใหม่ของสตีเวนเจอราร์ดแต่เจอราร์ดต้องพิสูจน์ตัวเองกับเรนเจอร์ให้ได้ครับต้องพาเรนเจอร์ล้มเซลติกให้ได้ผมว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนอยากจะให้เขากลับมาคุมลิเวอร์พูลครับ สิบเอ็ด ตัวจริงคนสุดท้ายครับมิลานบาลอสครับย้อนกลับไปในช่วง สิบห้า ปีที่แล้วครับมิลานบาลอสเนี่ยยังคงเป็นนักฟุตบอลในวัยที่แบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยครับอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คือแกต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองจากวงการฟุตบอลยุโรปอะไรแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าใครจะรู้ครับ สิบห้า ปีผ่านมาตอนนี้บาลอสยังคงลงเล่นอยู่นะครับยังคงลงเล่นอยู่ครับเป็นคนเดียวที่ยังคงลงเล่นอยู่ลงเล่นฟุตบอลอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหลังจาก สิบห้า ปีผ่านไปปีนี้บาลอสอายุ สามสิบแปด ปีเข้าไปแล้วครับตอนนี้สังกัดอยู่กับบานิกออสตราวาในลีกบ้านเกิดที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กครับผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาเรื่องนะเพราะว่าปีก่อนเนี่ยลงเล่นไป ยี่สิบหก เกมยิงได้ เก้า ประตูส่วนปีนี้ลงเล่นไป สิบ นัดยิงได้ สี่ ประตูนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังคงหลงรักฟุตบอลแล้วก็สภาพร่างกายยังคงฟิตพร้อมในการลงเล่นฟุตบอลอยู่เสมอเส้นทางย้อนกลับไปหน่อยครับเส้นทางหลังจากที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับเขาเป็นนักเตะคนที่ผจญภัยไปกับหลายๆทีมเลยครับไล่ตั้งแต่แอสตันวิลล่าโอลิมปิกลียงพอร์ตสมัตกาลาตาสลายบานิกออสตราวาแล้วก็อันตาสยาสปอร์ครับมาดาโบเลสลาฟและสโลวานลิเบเลสครับและตอนนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับบานิกออสตราวาอีกครั้งครับถ้าจะให้พูดนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วจะไม่พูดถึงอีก สาม คนที่เป็นตัวสำรองที่ลงมาก็จะกระไรอยู่ครับแน่นอนครับ สาม คนนั้นมีทางด้านของวลาดิเมียร์สมิเซอร์ที่ลงมาแทนแฮร์รี่คิวครับชีบิลซิเซ่และดิทมาฮามันครับสมิเซอร์สมัยอยู่กับลิเวอร์พูลตลอด ห้า ซีซั่นเนี่ยแกก็ไม่ได้ยิงประตูให้กับทีมเยอะเท่าไหร่นะครับแต่หนึ่งในประตูที่เหล่าแฟนบอลเดอะคอปจำได้ขึ้นใจก็คือลูกยิงไกลสุดสวยที่ช่วยให้พลพรรคหงแดงไล่เอซีมิลานมาเป็น สามต่อสอง ครับปัจจุบันครับวลาดิเมียร์สมิเซอร์เนี่ยนะครับมีตำแหน่งเป็นหนึ่งในทูตของลิเวอร์พูลแต่ก่อนหน้านั้นรู้ไหมฮะแกเคยมี moment ที่แบบไปสมัครเลือกตั้งสสในประเทศตัวเองด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สมหวังนะครับส่วนทางฝั่งดิทมาฮามันครับก็เคยชิมลางผู้จัดการทีมมาบ้างในสมัยที่ตัวเองนะครับไปเป็นนักเตะของมิลตันคีนส์คือเล่นไปด้วยแล้วก็คุมทีมไปด้วยก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดให้จบๆไปในปี สองพันสิบเอ็ด ครับแล้วก็ไปลุยงานด้านโค้ชอย่างเต็มตัวซึ่งในปีเดียวกันนั่นเองครับดิทมาฮามันได้งานถึง สอง ที่นั่นก็คือเลสเตอร์ซิตี้และสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ครับแต่ก็ไม่ได้ work เลยสักที่ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าฮามันเนี่ยนะครับก็เป็นทูตของสโมสรของลิเวอร์พูลแล้วก็ทำงานด้านสื่อไปด้วยเราจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาอยู่ในรายการดังๆหลายช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Sky Sports บี บี ซี แล้วก็ลิเวอร์พูลทีวีคือไม่ได้สังกัดเจ้าไหนนะครับเป็นฟรีแลนซ์นะฮะคือสามารถไปได้ทุกช่องสำหรับดิทมาฮามันคนสุดท้ายที่ผมก็ชอบมากนะครับท่านหลอดซิเซ่นั่นเองครับชิริลซิเซ่ครับพี่แกไม่ได้เดินตามรอยนักฟุตบอลคนอื่นเท่าไหร่นะครับคนอื่นจะไปเป็นโค้ชไปเป็นกูรูอะไรบ้างแหละคือพอแกแขวนสตั๊ด retire ครั้งที่สองในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยซิเซ่เนี่ยแกก็ไปเอาดีด้านการเป็นดีเจเปิดเพลงเลยครับไปเป็นโปรดิวเซอร์ไปเลยไปรับงานดนตรีไปเลยแต่ว่าก็มีรับงานวิเคราะห์เกมลูกหนังบ้างครับนอกจากนี้นะครับซิเซ่ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีธุรกิจเสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยคือแกสายแฟชั่นครับชิริลซิเซ่ และนี่ก็คือขุนพลทั้งหมดนะครับ ยังมีอีกหลายคนที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ถ้าจะเอานับที่ลงสนามเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ นี่คือทั้งหมดของ Where Are They Now สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลยุคคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปี สองพันห้า ยังคิดถึงพวกเขากันไหมครับ ถ้าคิดถึงก็ลองคอมเมนต์กันมาครับ และถ้าคุณอยากได้นะครับคอนเทนต์ของทีมชุดไหน คิดถึงใคร คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยครับ แน่นอนครับ คลิปต่อไปแอบ spoil เลยครับ วันพุธหน้าเราจะมาตามหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคคว้าแชมป์ ยู ซี แอล แต่จะเป็นยุคไหน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ แน่นอนผมว่าทุกคนรู้ครับ เราเจอกันวันพุธหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกๆคอนเทนต์ให้ขอบสนามด้วยนะครับ วันนี้เกมเองลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ